สวัสดีค่ะ CLP ค่ะรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปกไม่จกตานะคะ วันนี้นะคะ ต้นอ้อจะมารีวิวรถพร้อมกันทั้งหมด 4 รุ่นเลยค่ะวันนี้นะคะ เริ่มจากรุ่นแรกเลยนะคะ เป็นรุ่น standard นะคะ รุ่นเริ่มต้นของ CLP Car เลยนะ คันนี้นะคือรถไฟฟ้ารุ่น M01 รถไฟฟ้า 3-4 ที่นั่งนะคะ M01 69,900 บาท เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์มาดูใกล้ๆเลย เข็นมาให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์นะคะ ไม่ต้องใช้ขาเลยนะ ทั้งหมด 3-4 ที่นั่งเหมาะกับผู้สูงอายุและทุกเพศทุกวัยค่ะ นี่ค่ะ การขับนะคะ จะเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ ผู้สูงอายุผู้มีปัญหาขาเข่าอ่อนแรงขับได้นะคะ การขับแบบแฮนด์บิดตรงนี้นะคะ ผู้สูงอายุนะคะ ผู้มีปัญหาขาเข่าอ่อนแรง ขับรถยนต์ไม่เป็นขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นขับได้เลยค่ะนะคะ ข้างหน้า 1-2 ที่นั่งค่ะนะคะ ข้างหลังนะคะ 2 ที่นั่งค่ะ นี่เลยค่ะ ท้ายรุ่นนี้นะจะนั่งไม่ได้จะเป็นกล่องเก็บของนะคะ ซึ่งเป็นการเปิด pop-up ขึ้นมาใส่ของได้ และที่สำคัญนะ รุ่นนี้นะคะ ปรับเป็นกระบะได้ค่ะ เห็นไหมคะ กระบะค่อนข้างกว้างมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะมีเบรกเกอร์ค่ะ เบรกเกอร์ตัวนี้นะคะจะ safety นะคะ ป้องกันการลัดวงจรแล้วก็ป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมด้วยนะ เปิดแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะรถ นะคะ รถคันนี้นะ เปิดแบตเตอรี่แล้วรถพร้อมทำงานนะ ซึ่งนะคะการขับรุ่นนี้นะ จะมีเดินหน้าถอยหลังนะคะ แล้วก็การขับอย่างนี้แฮนด์บิดนะคะ บิด อันนี้คือการเลี้ยวนะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ เห็นไหมคะ ไฟหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ LED สว่างมากๆเลยค่ะ ใบปัดน้ำฝนก็มีนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะ หน้าจอนะคะเป็นระบบดิจิตอลตัวเลขนะคะ กระจกเป็นกระจกแท้นิรภัย แล้วอยากให้มาดูฝั่งนี้เลยค่ะนะคะ อยากให้ดูฝั่งนี้จะมีวิทยุ MP3 นะคะ USB ด้วยกล้องมาทางนี้ใกล้ๆค่ะนะคะ จะมีนะคะวิทยุ MP3 USB นะคะบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อมือถือได้เลยนะคะ แล้วนะคะมีที่วางแก้วขวดน้ำนะคะ วางแก้ววางขวดน้ำเนี่ยนะคะ สามารถที่จะขับไปจิบกาแฟได้เลยนะคะ ลำโพงซ้ายขวาสองฝั่งค่ะนะคะ แล้วสังเกตนะว่าเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์นะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบนี้ใช้มือ control อย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ขาเลยนะ แล้วเวลาต้นอ้อนั่ง ช่วงค่อนข้างยาวเข่าไม่ติดนะคะ ใครมีลูกหลานนะคะ อยากจะให้ลูกหลานนั่งไปด้วยกันข้างหน้านะคะ สามารถนั่งได้ 1-2 ที่นั่งได้เลยนะ หรือใครอยากจะนั่งเป็นคนเดียวก็ได้นะ เพราะว่าการขับแบบแฮนด์บิดเนี่ยนะคะ มันต้องใช้ พื้นที่ในการเลี้ยวนะคะ หักศอกนะคะ คนตัวใหญ่ไซส์ฝรั่งเบาะใหญ่แล้วนะคะ นั่งได้สบายมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วที่สำคัญนะ ต้องบอกก่อนนะว่า เลือกสีได้ทั้งหมด 9 สีนะคะ รุ่นนี้ย้ำอีกรอบนึงนะ รถไฟฟ้านะคะ รุ่น M01 69,900 บาท เป็นรุ่นราคาเริ่มต้นนะคะ แล้วนะคะขับได้ 30-40 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ นะคะ ขึ้นเนินได้ 40 องศารับน้ำหนักได้ 300 กิโล ช่วงล่างระบบดิสเบรกปรับเป็นกระบะได้นะคะ รุ่นนี้ M01 69,900 บาท รุ่นต่อมาค่ะ จะเป็นรุ่นตัวท็อปของ M01 นะ คือรถไฟฟ้ารุ่น M01T เอามาให้ดูนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ รุ่นนี้คือรถไฟฟ้ารุ่น M01T ค่ะ 5-6 ที่นั่งนะคะ เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องใช้ขาเลยค่ะนะคะ ข้างหน้า 2 ที่นั่ง แถว 2 2 ที่นั่งนะคะ ท้ายอีก 2 ที่นั่งค่ะนะคะ ปรับเป็นกระบะได้นะ มาดูคอนโซลหน้าก่อนนะ หน้าจอเป็นระบบดิจิตอลตัวเลขค่ะนะคะ ตรงนี้ชาร์จมือถือได้ด้วยนะคะ ชาร์จมือถือได้นะคะ เดินหน้าถอยหลังได้ใบปัดน้ำฝนนะคะ ก็มีนะคะ ความเร็วสูงสุดนะคะ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิทยุ MP3 USB Bluetooth พร้อมเลยนะ คันนี้รับน้ำหนักได้นะคะ 400 กิโลนะคะ รองรับ 5-6 ที่นั่งนะคะสำหรับครอบครัวนะคะ ผู้สูงอายุผู้มีปัญหาขาเข่าอ่อนแรงขับได้นะคะ ลำโพงซ้ายขวาก็มีสองฝั่งนะคะทำให้เปิดเพลงนะคะ ได้อย่างสบายใจเลยนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ กระจกข้างหน้านะคะ เป็นกระจกแท้นิรภัย ไฟหน้าเป็นไฟ LED ค่ะ มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ เห็นไหมคะ แตรนะคะ เห็นไหมคะ ค่อนข้างที่จะครบนะคะ ตามการใช้งานเลยนะคะทีนี้มาดูในส่วนของที่นั่งนะคะ ที่นั่งนะคะ ข้างหน้านะคะ ปรับเป็นเบาะใหญ่แล้วนั่งได้ 1-2 ที่นั่งค่ะ นั่งได้ 1-2 ที่นั่งนะ สามารถที่จะปรับที่นั่งนะคะ นั่งได้ 1-2 คนนะคะกรณีว่าเราอยากจะนั่งไปกัน2คนหรือว่ามีลูกเด็กเล็กแดงนะ จะไปนั่งด้วยกันข้างๆ ก็สามารถทำได้ หรือใครมองว่าอยากจะนั่งคนเดียว เพราะว่าเป็นการขับแบบ แฮนด์บิดใช่ไหมมันก็คือต้องขับตรงกลางนะคะ ใช้พื้นที่ในการเลี้ยวใช่ไหมคะ การขับเนี่ยง่ายมากๆนะ ใช้มือบิด มือขวาบิด นะคะ มือซ้ายเบรกนะคะ อันนี้จะเป็นเบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะกรณีว่าจอดบนเนิน บนทางลาดชันทาง slope นี่นะคะ คลายเบรกมือนี่ค่ะปลดล็อกได้เลยนะคะ ซึ่ง คันนี้ M01 อันนี้ M01T ขับเหมือนกันนะคะ ขับเหมือนกันนะคะ 1-2 ที่นั่งข้างหน้านะคะ แถว 2 แถว 2 2ที่นั่งค่ะ เป็นที่นั่งที่กว้างมากๆเลยนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยใช้ 5 ก้อนเหมือนกันเลยนะคะ แต่มอเตอร์คันนี้ใหญ่นะอยู่ที่ 800 วัตต์แล้วค่ะ นะคะ ส่วนท้ายนะคะ อยากให้ดูส่วนท้ายค่ะ ท้ายนะคะจะเป็นที่นั่งได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ สามารถที่จะยืดหดที่วางเท้าได้นะคะ สไลด์ได้เลยตามความชอบเพื่ออะไรเพื่อปรับตามสรีระของช่วงขาผู้โดยสารนะคะ แล้วก็มีนะคะ เข็มขัดนิรภัยนะคะ คาดเอวด้วยนะคะ ในเมื่อมันนั่งท้ายแล้วได้แล้วเนี่ยนะคะ ช่วงล่างระบบดิสเบรกด้วยเช่นเดียวกันนะ เปิดในส่วนท้ายค่ะ เป็นกล่องเก็บของนะคะ แล้วที่สำคัญนะ clpcar เราเล็งเห็นถึงการใช้งานที่สารพัดประโยชน์นะคะ ปรับเป็นกระบะได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่คันนี้นะคะจะมีมอเตอร์นะคะที่ใหญ่กว่ารุ่น M01 นั่นเองนะ ในเมื่อปรับเป็นกระบะได้ก็สามารถที่จะปรับ แล้วก็ปิดได้เหมือนเดิมค่ะนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะ รถไฟฟ้ารุ่น M01T นะคะ 5-6 ที่นั่งนะคะ 5-6 ที่นั่ง ราคา 74,900 บาท คันนี้คือสีเทามัสแตงหลังคาดำ สวยมากๆค่ะ สามารถเลือกได้ทั้งหมด 9 สีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เอาคันนี้ถอยลงไปก่อนค่ะ เดินหน้าก็ได้ถอยหลังก็ได้นะคะทุกคน นี่ค่ะการถอยหลังก็ค่อนข้างง่ายนะคะ นี่เลยนะคะ ผู้สูงอายุผู้มีปัญหาขาเข่าอ่อนแรงขับได้เลยค่ะ การขับนะก็จะมีเสียงดังติ๊ดติ๊ดนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะเสียงถอยหลังนั่นเองค่ะ รุ่นต่อมานะคะคันนี้ค่ะ คือรุ่น แบบพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย นั่งได้4ที่นั่งรุ่น M04 นะคะรุ่นนี้เป็นการขับแบบพวงมาลัยนะคะรุ่น M04 4ที่นั่งราคา 79,900 บาทเดี๋ยวต้นอ้อจะ ขับนะคะเพื่อจะให้ทุกคนมาดูว่าเป็นไงนะคะ ด้วยเป็นการขับแบบพวงมาลัยค่ะ นะคะ นี่ค่ะเป็นพวงมาลัยซ้ายนะคะซึ่งพวงมาลัยค่อนข้างเบามากๆนะรุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่อยากได้รถกอล์ฟนะคะใช้ในครอบครัวใช้ในกิจการการค้านะคะซึ่งนะคะเป็นพวงมาลัยฝั่งซ้ายพวงมาลัยเบามากๆเลยค่ะนะคะ พวงมาลัยเบามากๆหน้าจอเป็นระบบดิจิตอลตัวเลขนะคะแสดงผลทั้งแบตเตอรี่คงเหลือระยะทางที่ขับไปความเร็วนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นวิทยุ MP3 ค่ะลำโพงซ้ายขวานะคะเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะคะมีแน่นอนค่ะ นะคะจะเป็นลักษณะปุ่มแบบนี้นะหมุนนะคะ ตัว R ถอยหลังนะคะ D เดินหน้านะคะสามารถ control ความเร็วได้3ระดับนะคะคันนี้ความเร็วสูงสุดนะ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะนะคะคนที่ขับรถยนต์เป็นอยู่แล้วนะคะคนที่ขับรถยนต์เป็นอยู่แล้วขับได้แน่นอนนะคะหรือว่าใครอยากจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นะคะไว้ใช้ในวัยเกษียณก็สามารถทำได้นะคะนี่ค่ะการขับนะก็จะมีเหยียบคันเร่งนะคะ มีเหยียบคันเร่งนะคะเหยียบเบรกนะคะแล้วตรงนี้คืออะไรคือเบรกมือค่ะกรณีว่าจอดบนเนินทาง slope นะคะกรณีว่าคลายเบรกมือนะคะให้เหยียบไปที่เบรกหนึ่งครั้งค่ะเบรกมือก็จะคลายนะคะ ทีนี้เนี่ยก็มาดูนะคะ มีนะคะ ที่วางแก้วกาแฟค่ะ ส่วนที่นั่งนะคะคันนี้นะคะ จะเป็น2ที่นั่งนะคะก็คือจะมีในฝั่งของคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างค่ะนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะตอบโจทย์นะคะกับคนที่อยากจะได้รถกอล์ฟนะคะอารมณ์ชิลๆนะคะขับไปไหนมาไหนได้อย่างสบายนะคะรุ่นนี้นะคะจะขับได้ 30-40 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะมาที่แถว 2 นะคะ ก็นั่งเป็น 2 ที่นั่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ รับน้ำหนักนะคะ คันนี้รับน้ำหนักได้ 300 กิโลค่ะนะคะ ขึ้นเนินสะพานทางลาดชันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้นะ รุ่น M04 เนี่ยนะคะ ท้ายจะนั่งไม่ได้ค่ะ จะเป็นกล่องเก็บของนะคะ ก็การเปิดนะคะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะ pop up ขึ้นมานะคะ มีโช้คสปริงนะค้ำไว้นะคะ แล้วก็เป็นกล่องเก็บของได้ แล้วที่สำคัญนะคะ มีสลักค่ะ สลักตรงนี้นะดึงนะคะ แล้วปรับเป็นกระบะได้นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ คันนี้นะ เลยตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้รถกอล์ฟไฟฟ้า แบบพวงมาลัยสีที่นั่งนั่นเองนะ สีนี้นะคือสีเขียวพาสเทลค่ะ เป็นสีเขียวพาสเทลที่สวยมากๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้นะคะ ก็สามารถที่จะปิดนะคะ ปิดกระบะนะคะ แล้วนั่งได้เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งกระบะนะคะไม่สามารถเปิดจากข้างนอกได้เลยนะ เพราะต้องเปิดจากท้ายเท่านั้นนะคะรุ่นนี้นะคือรถกอล์ฟไฟฟ้าสีที่นั่งรุ่น M04 79,900 บาทนะคะเดี๋ยวต่อไปนะ เดี๋ยวต้นอ้อจะขอถอยหลังก่อนนะคะ แล้วจะไปรีวิวรุ่นตัวท็อปของเราเลยนะ การขับก็ค่อนข้างง่ายนะคะ สามารถที่จะถอยหลังนะคะ ถอยหลังเข้าซองได้เลยนะคะทุกคน พวงมาลัยสังเกตว่าเบามากๆเลยนะคะ เพราะอะไร การที่พวงมาลัยเบาอ่ะมันทำให้เราขับง่ายค่ะ เบรกนะคะ ทุกครั้งนะคะที่ขับเรียบร้อยแล้วนะคะ จะต้องดับรถทุกครั้งค่ะนะคะ รถทุกคันมีสัญญาณกับขโมยหมดนะคะ รุ่นต่อมาค่ะ คือรถกอล์ฟไฟฟ้า 6 ที่นั่งนะคะ เป็นการขับแบบพวงมาลัยนะคะ ปรับเป็นกระบะได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะคือรถไฟฟ้ารุ่น M04T 84,900 บาท เลือกสีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสามารถนะคะที่จะใช้งานได้สารพัดประโยชน์นะคะ คันนี้นะคะเป็นการขับแบบพวงมาลัยซ้ายค่ะ เดี๋ยวต้นอ้อจะลองเดินหน้าให้ทุกคนดูนะคะ เบรกค่ะ ช่วงล่างระบบดิสเบรกนะคะทำให้การเบรกค่อนข้างดีมากๆนะคะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยค่ะ คอนโซลหน้านะคะ จะเป็นพวงมาลัยที่ค่อนข้างเบานะคะ แล้วก็ง่ายในการขับขี่ หน้าจอเป็นระบบดิจิตอลตัวเลขนะคะ อันนี้คือแตร ร์นะคะ วิทยุ MP3 ก็มีนะคะ ตรงนี้คือปุ่มเปิดไฟนะคะ ฝั่งนี้คือใบปัดน้ำฝนค่ะนะคะ สามารถตบใบปัดน้ำฝนได้เลยนะคะตรงนี้นะ ตรงนี้ค่ะคือปุ่มนะคะสำหรับเดินหน้าและก็ถอยหลังค่ะ ปุ่มนี้นะคือปุ่มปรับความเร็วนะคะ สามารถ control ความเร็วได้ 3 ระดับนะคะ ความเร็วสูงสุดนะคะ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คันนี้รับน้ำหนักได้ 400 กิโล มอเตอร์ 800 วัตต์ ขึ้นเนินสะพานได้สบายนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 400 กิโลเลยนะ การขับก็ง่ายๆเลยนะ มีนะคะเบรก คันเร่งเบรกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเบรกมือนะคะ นี่ค่ะ ที่วางแก้วกาแฟนะคะ คันนี้เนี่ยข้างหน้า 2 ที่นั่งนะคะ เป็นสำหรับคนไซส์ปกติ 2 ที่นั่งเลยค่ะนะคะ ต่อมาแถว 2 ค่ะ แถว 2 2 ที่นั่งนะคะ นี่ค่ะ ค่อนข้างที่จะช่วงยาวนะคะ เข่าไม่ติดนะคะ คนตัวสูงก็สามารถที่จะนั่งได้นะคะ เป็นที่นั่งสำหรับคนไซส์ปกตินะ รุ่นนี้นะคะ 6 ที่นั่งนะคะ ต่อมาในส่วนท้ายค่ะ รุ่นนี้น่ะนั่งได้ถึง 3 ตอนนะคะ ส่วนท้ายนะคะเหมือนเดิมนะ ก็คือสามารถยืดหดได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ สามารถยืดหดได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะคะ สามารถที่จะยืดหดได้ก็คือหมุนนะคะ หมุนน็อตเนาะเพื่อจะคลายนะคะ แล้วก็ ยืดหดได้นะคะ ยืดหดได้นะคะ เวลาเรายืดหดได้มันก็ดีตรงที่ว่านะคะ เวลาผู้โดยสารขาเขายาวใช่ไหมคะก็เขาก็สามารถที่จะปรับตามสรีระของช่วงขานะคะ แล้วที่สำคัญนะ ความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีนะคะเข็มขัดนิรภัยคาดเอวนะคะ สามารถจะใช้เข็มขัดนิรภัยคาดเอวแล้วก็ปรับได้ตามสรีระของ ผู้โดยสารได้เลยนะคะ มีที่พักแขนให้เรียบร้อยนะคะทำให้นั่งได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะนะคะ นี่ค่ะ ใช้แล้วก็เก็บเหมือนเดิมค่ะ ส่วนท้ายนั่งได้ไม่พอนะคะ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าสามารถถอดออกไปได้ด้วยนะคะถอดออกไปได้ด้วยเป็นเอกเทศเลยค่ะ กุญแจค่ะ จะมีกุญแจสำหรับเปิดนะคะ ที่นั่งเพื่อใส่ของเก็บของมีค่าได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญเหมือนเดิมนะคะ มีสลักค่ะ เพื่อที่จะปรับนะคะให้เป็นกระบะ นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ว่ากระบะค่อนข้างใหญ่นะ ใช้ใส่น้องหมาน้องแมวสัมภาระของใช้ต่างๆได้เลยนะคะ เวลาใช้เสร็จก็สามารถที่จะปิดนะคะ แล้วไม่สามารถที่จะเปิด จากข้างนอกได้เลยค่ะ ช่วงล่างระบบดิสเบรกนะคะ เลือกสีได้ทั้งหมด 9 สีเลยนะ อย่างบางคนอยากจะทำเป็น two-tone ใช่ไหมสองสีก็สามารถทำด้วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้นะย้ำอีกรอบนึงค่ะ คือรถไฟฟ้ารุ่น M04T กอล์ฟไฟฟ้า 6 ที่นั่งนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 400 กิโลนะคะ รถไฟฟ้ารุ่น M04T ราคา 84,900 บาท เป็นการขับแบบพวงมาลัยซ้ายนะคะ ใช้งานได้อย่างสบายนะคะ แล้วค่อนข้างที่จะขับง่ายมากๆ เดี๋ยวจะลองถอยหลังให้ดูแล้วเข้าซองนะคะ นี่เลยค่ะ ก็สามารถที่จะขับได้อย่างง่ายดายนะ แล้วก็อย่างระบบช่วงล่างเป็นดิสเบรกนะคะ ทุกครั้งที่มีการขับนะคะ ก็ต้องปิดนะคะ ปิดตัวรถทุกครั้งค่ะ เพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ นี่คือรถทั้งหมด 4 รุ่นหลักของ CLP Car นะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว CLP Car ก็จะมีรถนะคะทั้งหมดนะคะ จริงๆแล้วทั้งหมดมีทั้งหมด 6 รุ่นนะคะ หากใครอยากจะได้รุ่น Big Size นะ ก็สามารถที่จะเพิ่มเบาะนะคะ ขยายเป็นอีก 15 เซนได้เลย จะเป็นรุ่น Big Plus นั่นเองค่ะ ก็สามารถติดตามช่องของเราได้นะคะ สามารถนะคะสั่งซื้อนะคะ สินค้าเรานะคะตามเบอร์นะคะ แล้วก็สแกนไลน์ได้ตาม QR code ที่ขึ้นตรงนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย